กระเทียมใส่ลงไปครับเจียว นี่ครับ ผักรวมเรา ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ น้ำลงไปชวด คนลงไปครับ อืมโอ้โห กลิ่นหอมโชยชวนนะครับเพื่อนๆเลยครับเพื่อนๆรสชาติก็แซ่บนัวนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เมนูสไตล์บ้านๆอีกแล้วนะครับผม กับข้าวเย็นตามสไตล์โอสายลุยอีกแล้วนะครับผม อันนี้ครับวันนี้เราจะมาผัดผักรวมนะครับผม ก็จะมีกะหล่ำมีโอ้มีหลายอย่างครับ มีเห็ดมีแครอท แล้วก็ถั่วโอ้เป็นผักรวมนะครับหลายๆอย่างรวมกันนะครับ ก็เราจะมาผัดใส่หมูนะครับผมก็จะใส่ทั้งหมูบดและก็หมูชิ้นนะครับดูหมูนะครับหมูเยอะกว่าผักอีกนะครับผม มาแล้วครับแล้วก็นี่ครับกระเทียมนะครับ กระเทียม ส่วนประกอบของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันแล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับเครื่องปรุง ก็จะมีน้ำตาลทราย นิดหน่อยผงปรุงรสนัวนี่ครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลาได้แล้วครับนี่ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปครับพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะ แล้วก็กระเทียมใส่ลงไปครับเจียว เจียวหอมๆเหลืองๆนะครับผม โอเคเราก็ นี่ นี่ครับ ผักรวมเรา ใส่ลงไปเลยครับ โอ้โหเยอะมาก เต็มชาม โอ้โห โอเค ขั้นตอนนี้นะครับ ใส่ซอสหอยลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป อันนี้เป็นเมนูบ้านๆตามสไตล์โอสายลุยนะครับ นี่ โอเคครับใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำลงไปชวด ชอบน้ำเยอะใส่เยอะชอบน้ำน้อยใส่น้อยนะครับ โอเคมา จัดไป ปรุงเครื่องกันครับปรุงรสชาติกัน ใส่ไปน้ำตาลทราย ผงนัวใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ตามด้วยผงชูรสใส่ลงไป คนครับคนคน คนลงไปครับ อืมโอ้โห กลิ่นหอมโชยชวนนะครับเพื่อนๆกลิ่นเตะจมูกเลยเกือบหงายท้อง หอมเลยครับหอม คนไปครับให้ผักมันสุกนะครับ อือหือ สุดยอดครับโอ้โห เพื่อนๆดู ดูสภาพน่ากินไหมครับโอ้โห ผัดผักนะครับผัดผัก เมนูบ้านๆอืม ชิมก่อนชิมก่อน รสชาติขาดอะไรบ้างชิมก่อนนะครับเพื่อนๆชิมรสชาติก่อน อืม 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 โอเคเลยครับ สุดยอดเลย อร่อย อร่อยแซ่บแซ่บนัวแซ่บเลยครับเพื่อนๆ อืม ดู ผักสุกก็เตรียมตัวรับประทานได้ครับเพื่อนๆ อืม โอเคครับผมเพื่อนๆผักก็สุกเรียบร้อยนะครับผม รสชาติก็แซ่บนัวนะครับ ผัดผักรวมนะครับผม ตามสไตล์โอสายลุยนะครับ ทำกินเองที่บ้าน แซ่บๆนัวๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดถูกใจด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมก็คอยติดตามนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ สุกเรียบร้อยนะครับผม มาเด้อแซ่บๆนัวๆเพื่อนๆมากินด้วยกันครับกับข้าวเย็นมื้อนี้ ผัดผักรวม แซ่บๆหอมนะครับผม รสชาตินัวมาก โอเคครับผม ตักใส่จานเตรียมตัวรับประทานข้าวเย็นกันครับ ไปกันครับ อืม อืม สุดยอดครับผมอร่อย โอเคครับผมสวัสดีครับ